ต yes. okay. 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 ันนี้มาซอยเวียที่นองนะมันเหี่ยมทาน sesi gitno

เก็บนาะกิตนตนตนกนตนนันทาน่นกากนันเห็ดทานนาะพื่อุทิศบุญกุศล้กับผู่ซีชีวิตนี่เป็นเ่ินพี่น้องเ่อนพี่น้องอยู่บ้านพังแห่งมือน,นี้เป็นมือเก็บกระดูก เก็บประดูกเกิดทานอุทิตอันนี้ก็จะเป็นกันทานเนาะในเ็ดน้าเ็ปล เด็ตัวละอะไรใส่ไม่ตัวนี้ทะเบียนี่นี่วอนขอ่องเงินเดียร์นี่เฮ็ดท่านเกษตรเงนเพิ่นเอาเครื่องทานมากนะเอาเครื่องทานเอาเครื่องทานเครื่งทานนะช่ยกันยกเครื่องทานไปเกษานทุนเท่ตน

เด็ด่านยนะั้นเอนราะมันแยด้โนเลยไหนยยม่ใช่มันมันีเงยไามันยิง่งแ่งมันยิง่งแต่ีโยนพูด ăn bao nhiêu? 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 เครื <hein? S 3> ค่องหั้เไีเงกระเจาะอะไร่อันหบมันเงาีแงไว้แว่า่ังแกมเครื่องเห็ดทาน nhắn, có cũng vậy, áo găng, mặc khẩu, khoan đi, cái đẹp là như thế này, ánh đèn là hơi sũng sụt,

วอทางนี้กำลังเกมอาหารนะเกมอาหารเเมนูเก้ปลากำลังผิดเาปลามนแล้วกำลังเกมอาหารันนี้รังพับนะังพับรรบพับ

อันนี้ก็ต้นขั้นอันนี้เห็ดมาเห็ดผู้แล้วมาก็ผู้ใสนน่ันก็นาะ Yeah กินอะกับคนทั่ว้ชีวิตงะห่านกััวเ่ยตัวเนอมากเลยจังเอากเลยจัอัน,อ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 น

นวดอมนวดเขาปูกันเ้าแล้วเทาะน้ำตาดข็งแห้งๆน่ะจะสีนะดูผงแห้งแม่แม่เป็นพี่น้องกันเออน้องเดีวเป็นพี่น้อง แม่เป็นเอยวะเอยเออเขาเอ่ยง่ายงองอ๋ต้ห้าทิตห้าิตไม่เท่านี้ละเมนนั่นเป็นนะันอือเป็นเครื่องรู้ของมันเือก็อือเ้นหาจ โคอของโวเจ้าอกก็เอานออันนั้นเท่ากันนี่นะเม่นทัวเท่าเจ้าโคของโัวเท่ากันนี่แล้วเมนน่องใสอ๋ออือพ่อมาหาการกขาโปหูเจ้าลูกกับไปเรียกชืมือเม่ไรเหรียสเห็ดเรียกยู่คนทัน Thánh, thánh, bóng, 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 bóng. chào đần, ở xăng, chào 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 เจือกไดูองมูแลค่ะเจ้าเรื่องทาเจ้าทางทางงทางทางทาางทาางทางทาทางทางทางทาทาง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 ทาางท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 างงทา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 งทงางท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 างา ก็เมนี่เจ้าเฮ้ยก็อ๋อเปนทักันมเป็นลานเจ้าเป็นลานเนาะเป็นลานทับกันเขาเท่าเจ้าน่ะเป็นลานเจ้าเจ้านีม่เท่าเจ้าเหือนกัอืเท่าก้าาเาาิ่น้นเรื่อยๆเดินวก็เจ้แล้วม่เท่าเจ้าเจ้าอันนั้นมันมแล้วาเนองเค ใช่เราเล่าให้เพื่อนผ่านคุณดีตัวน้อยอ่าถามมาได้หน่อยอ่ามันนิดเด้อไปถุงแบตใช่หมเอาไว้ใช่ นี่เนาะของแมวเนาะของแม่เท่าม้ามีผู้คนเท่าคนแก่คนเกี่ยวมาเป็นผู้เนาะอันนี้เครื่องมาเครื่องผู้ <c oughs> เครื่องมาเครื่องผู้เวียนนี้นั่งไทย <c oughs> เออเออนี่เห็ดเครื่องทานกับเห็บหอยเนาะเครื่งองทานนี่ก็เห็ดหอยนะ อังนี้ก็กำลังนนี้ก็กำลังหางะลังกำลังดำาผู <arn> ้เนาะผู <qualche> <t ip anyway> ้หมอ่อนใบกระพงแม่เหรนมราเป็นมผู้เนาะผู้เ่าผู้แกอันนี้มาเปล่งอ้ผู้หมอเลยผู้แกใส่กันเดืว้

น้นนี่คืนช่วงหลังี่กวบรรยากาศนะบรรยากาศอันผัวเฒ่าผัแกแลมา่วยกันอันนี้กับพี่น้องกันมาเห็ดท่านนะอ่านี่กำลังแต่งกินกำลัง อนุญาตไทยด้อให้ซอยยังกรบอกด้อให้ซอยกนี่กำลังเดะกหอมต้นผักกาต้นกต้นัีห้วยแม่ก็ผักกา์ห้วยแม่ก็พอยตองเขียวเขียวเขียวมหาน้เียวมหาน้องรูวันเกิดหรือโอ้คุณคุณก็ทองานอันนี้กับานเอาหมอเนือบกันเออกัน

โอ้ก็ค่มนี่กําลังจุดมาโ่ค่เปี่ยนบุฟฟี่บุฟฟี่องนนัค่ะมีคนมา้ได้ตัวนี้จะเปลี่ยนีไเลัพี่น้องตน้กําลังอเข้าเนาะูทอบูแกทอบูแก่ผ้กิน้าเนาะที่าซอยเวีย่มาซอยเวีย เมนูมันจะมีน้ำพรกเกลืปลาแห่งน้พรกเกล้อปลาแห้ง ได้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 ด้ได้ไดได้ไ้ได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 ้ไ้ได้ได้ได้ไ นี่ก็ทำแต่ง,ตงได้นะเา <c oughs> วนี่ดากมีเงินกระดับเจิงทาน